ว้าว สวยมากเลยค่ะ นี่ดูบรรยากาศนะโอ้อันนี้เป็น Unseen Thailand นะคะ อันนี้เป็นคนพายเรือลำเชอรี่เองนะคะ ยังรอเลย นะคะ นี่บรรยากาศเป็นไงคะ สุดยอดพื้นที่แบบ เป็นธรรมชาติมากๆ ต้องพายเรือคายัคมาอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่กระบี่นะคะ อยู่ที่อ่าวท่าเลนนะคะ ที่จะต้องพายเรือคายัคเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นอ่าวที่เขาเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆนะคะ ของโลกเลยที่มีระดับความ ecosystem ก็คือมีความเป็นธรรมชาติอย่างสูงมากๆ แล้วที่นี่ก็เย็นสบายนะคะอากาศเย็นสบายเป็นไงคะข้างหลัง
โอ้อากาศเย็นสบายเลย เย็นสบายมากครับ
สุดยอดเลยไหมคะ อากาศเย็นสบายมากนะคะ แล้วก็น้ำใสนะคะ เห็นอย่างเงี้ยคือใสมากๆนะคะ เรามากันทั้งหมด 4 ลำนะคะ แล้วก็ลำเราก็ตอนนี้เรากำลังอยู่เป็นลำที่ 4 เนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็ผ่านช่วงที่ต้องตีต้นน้ำเนาะขึ้นมาแล้ว เราอยู่ในช่วงหุบเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศแบบสุดยอดเลยเนี่ย เราอยู่ ช่องเขาแบ็คแคนยอน นี่นะคะ เรือเรามาทั้งหมด 4 ลำรวมโค้ชด้วยนะคะ ลุงนะคะ มาอีก 1 ลำนะคะ นี่เลยแบบ 5 ลำนะคะ ข้างในนี้แบบสงบมากแบบโหบรรยากาศแบบสุดยอดจริงๆ นี่ นะคะ เห็นอย่างนี้น้ำใสแจ๋วเลยนะคะทุกคน